ครับวันนี้หมอเซนแบ่งปัน อาการที่เราสังเกตเห็นแก้มที่เป็นฝ้าบริเวณนี้นะครับ สีดำๆคล้ำๆหนาๆอันนี้เสี่ยงต่อมะเร็งปอดด้วยนะครับสาเหตุมาจากอารมณ์ที่เศร้าอารมณ์ที่หม่นหมองน้อยใจและก็สิ่งที่สำคัญด้วยคืออาหารที่ทำให้ลำไส้สกปรกมาพวกนี้ก็คือเนื้อสัตว์ทั้งหลายปิ้งย่างของทอดของมันหรือว่าของผัดน้ำมันที่พวกเราทานบ่อยและไม่ค่อยทานพวกผักผลไม้นะครับวันนี้แบ่งปันให้รู้วิธีของอารมณ์และก็อาหารที่ทำให้ปอดแข็งแรงลดอาการฝ้าอย่างยั่งยืนด้วยการทานพืชผักผลไม้ 50-60% เนื้อสัตว์ 5% แล้วก็ลดแป้งน้ำตาลและก็ไขมันของทอดของปิ้งย่างทั้งหมดหรือว่าของที่ใช้การปัดน้ำมันที่เร่งไฟก็จะทำให้สุขภาพปอดดีขึ้นและก็แก้มที่เป็นฝ้าก็จะจางลงด้วยการใช้ผลไม้ดีท็อกช่วงเย็นก็คือสับปะรดผลไม้เรื่องของ ส้มโออย่างเนี้ยแตงโมนะครับตรงนี้ก็ไปเป็นตัวที่กวาดของเสียโดยลดแป้งไขมันน้ำตาลในมื้อเย็นเพื่อช่วยให้สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นพร้อมกับอารมณ์ที่เบิกบานแจ่มใสจะทำให้แก้มของคุณได้สดใสเบิกบานและก็ฝ้าก็จะจางด้วยนะครับวันนี้แบ่งปันเพียงแค่นี้เคล็ดลับสุขภาพจากหมอเซนสวัสดีครับ